พี่แบมแบมดูอะไรอยู่คะ
อ้าวลิลลี่ พี่กำลังดูคุณครูกัญญาสอนเรื่องกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนน่ะ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ยังระบาดอยู่ ไปโรงเรียนไม่ได้ ก็ต้องเรียนออนไลน์สไตล์ New Normal นี่แหละ
กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนเหรอคะ ฟังดูน่าสนใจจัง ขอนั่งเรียนด้วยนะคะ
ได้สิคะ แต่อย่าส่งเสียงดังนะคะ
กิจกรรมสหกรณ์นักเรียน เป็นกิจกรรมที่นักเรียนร่วมกันจัดตั้งขึ้น มีนักเรียนเป็นสมาชิก และมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ก่อนการจัดตั้ง นักเรียนจะได้เรียนรู้สาระวิชาสหกรณ์ เพื่อให้มีความรู้ ความเข้าใจก่อนการฝึกปฏิบัติจริง จนเกิดเป็นทักษะเชื่อมโยงระหว่างกิจกรรมต่างๆ โดยมีครูให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาในการดำเนินงานกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนค่ะ โดยการปลูกฝังให้นักเรียนดำเนินการอยู่บนพื้นฐาน อุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ภายใต้กิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมการส่งเสริมการเกษตรและอาชีพ นักเรียนจะได้เรียนรู้ด้านการวางแผนการผลิต ต้นทุนการผลิต ผลผลิตที่ได้จะนำมาประกอบอาหารกลางวัน โดยจำหน่ายให้แก่โรงครัว ผู้ปกครอง และชุมชน นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้เรื่องการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า โดยจำหน่ายผ่านกิจกรรมร้านค้าสหกรณ์ นักเรียนจะได้ฝึกการทำงานร่วมกันอย่างมีระบบและแบบแผน สอง กิจกรรมออมทรัพย์ มุ่งเน้นให้นักเรียนฝึกนิสัยการออม ประหยัด โดยมีขั้นตอนคือ สมาชิกนำเงินมาฝาก สหกรณ์รับฝากเงิน โดยสมาชิกจะได้รับดอกเบี้ย และถอนเงินออมไปใช้เมื่อมีความจำเป็น มีการลงบันทึกรายการฝาก ถอน ในสมุดเงินฝาก นักเรียนจะได้ฝึกระเบียบวินัยด้านการใช้จ่าย รวมถึงการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น สาม กิจกรรมร้านค้า เป็นการจัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น มีขั้นตอนคือ สหกรณ์สำรวจความต้องการสินค้าจากสมาชิก และจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สมาชิกมาซื้อสินค้า โดยนักเรียนที่เป็นเวรประจำวัน จะทำหน้าที่ลงบันทึกรายการซื้อ เพื่อเป็นข้อมูลคำนวณการได้รับเงินเฉลี่ยคืน จากการซื้อสินค้าระหว่างปี นักเรียนจะได้ฝึกทักษะในการซื้อ ขายสินค้า การเลือกสินค้าอย่างมีเหตุผล และฝึกการบันทึกบัญชีอย่างง่ายๆ สี่ กิจกรรมการศึกษาและสวัสดิการ เป็นกิจกรรมที่ให้บริการในด้านความรู้ หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ส่งเสริมการสร้างนิสัยการใฝ่รู้ การค้นคว้า ฝึกการเป็นผู้ให้บริการ ตลอดจนการเอื้อเฟื้อและการแบ่งปันกัน การบริหารงาน สมาชิกจะเลือกตั้งตัวแทนมาเป็นคณะกรรมการดำเนินการ มีการประชุมคณะกรรมการประจำเดือน ปลายปีการศึกษาจะมีการประชุมใหญ่สมาชิก เพื่อรับทราบผลการดำเนินงาน การจัดสรรผลประโยชน์ให้เป็นไปตามข้อบังคับ ได้เรียนรู้การมีส่วนร่วมตามหลักประชาธิปไตย กฎ กติกาในการอยู่ร่วมกัน ความสำเร็จของกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน เป็นการมุ่งเน้นให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง โดยครูเป็นเพียงที่ปรึกษาในการดำเนินงาน การร่วมขับเคลื่อนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดผลตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ดุสิตดาลัย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ความว่า ตั้งใจจะให้เป็นการฝึกนักเรียนให้มีความรู้ ความเคยชิน กับระบบการทำงานร่วมกันตามแบบสหกรณ์ ฝึกตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆ ได้ชินไป ต่อมาก็ถ้าเป็นชาวบ้าน เป็นราษฎรเต็มที่แล้ว ก็จะได้เข้าใจหลักการ และเข้าร่วมเป็นสมาชิกสหกรณ์ใหญ่ต่อไปได้ เอาละจ้า วันนี้ก่อนจบการสอน เพื่อเป็นการทบทวน ใครจะช่วยอธิบายถึงประโยชน์ของกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ให้ครูและเพื่อนๆฟังได้บ้างคะ
ผมครับ ผมเองครับคุณครู ประโยชน์ของกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนก็คือ พวกเราได้ฝึกการทำงานร่วมกันอย่างมีระบบและแบบแผน สร้างนิสัยการประหยัดอดออม เข้าใจและปฏิบัติบนพื้นฐานอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ครับคุณครู
เก่งมากจ้าแบมแบม นักเรียนคนอื่นๆ อย่าลืมไปทบทวนสิ่งที่เรียนไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู